สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนุ่ม กรรชัยร้องอุ๊ยหลังเห็นลูกสาวน้องมายูเต้น ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักสำหรับน้องมายู ลูกสาวของหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยและภรรยาเมปธิดากำเนิดพลอย ที่ใช้แววความสวยเหมือนกับคุณแม่และความเก่งแบบคุณพ่อมาแบบเป๊ะๆแต่ทว่าก็เคยเกิดเรื่องราวดราม่าหนุ่ม กรรชัยเมปธิดาไม่ลงรูปด้วยกัน จะมีเพียงแต่ต่างคนต่างลงรูปของลูกสาวน้องมายูเท่านั้น จนทำเอาคนต่างคาดเดากันไปต่างๆ นานาว่ารักร้าวบ้าง ขาเตียงหักบ้าง ซึ่งภายหลังทางด้านหนุ่ม กรรชัยก็ได้ออกมาชี้แจงว่ายังรักกันดี เพียงแต่ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กันเท่านั้นล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเหล่าทีมงานรายการสามแซบรวมถึงทางด้านลูกสาวน้องปีใหม่และน้องมายูโชว์สเต็ปแดนซ์กลางเวที งานนี้ทำเอาทางด้านคนเป็นพ่ออย่างหนุ่ม กรรชัยตกใจลูกสาวน้องมายูเต้น ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอุ๊ย ตรงกลางนั่นลูกพี่ใช่ไหม ซึ่งงานนี้ทางด้านแอฟ ทักษอรโผล่คอมเมนต์ยืนยันเอาไว้ว่าอุ๊ย เหมือนจะใช่ค่ะท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ